ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครึ่งแรกครับ Nakhonratchasima เจ้าบ้านเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ จ่ายไม่ดีครับพัชรพลลูกนี้อาครับเป็นจังหวะโต้ของประจวบครับแต่ว่าอยู่คนเดียวโรซ่าโดนทำฟาวหรือเปล่าครับไม่รอดครับ
ใบเหลืองแรกจะมาเร็วเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับ
อาครับตัดมาครับบอลสวนของประจวบได้เปิดมาลูกนี้ เกี่ยวได้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับซามูเอลโรซ่าครับโอ้โหยิงให้พีทีประจวบขึ้นนำเลยครับหนึ่งต่อศูนย์
โอ้ความผิดพลาดของวสันต์กับอากินาโดครับ ดูครับกล้องจับมาที่วสันต์
ลุยขึ้นมาของธนาสิทธิ์สิริพลาเปิดมานี่ตรงจุดเกรงใจตรงกลางแล้วเกี่ยวจังหวะแรกดีด้วยครับยิงเร็วสวนตัวพิสารเข้าไปครับ นี่ครับ บอลไปตกตรงนั้นเกี่ยวแล้วยิงเลยครับโอ้โห
มันเป็นจุดที่กักระหว่างสองคนพอดีครับแล้วก็ ทั้งคู่นั้นไม่มีใครแหย่เท้าสกัดเลยนะครับ ดูครับเกี่ยวบอลลงมาแล้วนิ่มๆเลยครับ
บอลลอดขาพิสารโดนของไม้แก้วไปเลยนะครับ
เด็ดขาดจริงๆครับขึ้นนำแล้วครับพีทีประจวบนาทีที่
บอลเคาะอยู่ตรงกลางสนามนี่เลยครับคาราบูเอโดนกดดันพลิกหลบมาได้โดนเหนี่ยวไว้ผู้สินให้ไปลูกได้เปรียบครับบอลหยอดมาลูกนี้อาครับทะลุขึ้นมา จากกฤษลาภตระกูล รอเพื่อนอยู่ไม่มียิงเองซะเลยครับโอ้โหข้ามคานออกไป
โอ้โหนี่ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับจังหวะนี้ ดูครับทำท่าจะจ่ายแต่ว่าแตะเข้าโฟกัสแล้วก็ซัดเลยครับแต่ว่ามันเหินข้ามคานไปนิดเดียวครับ
จังหวะนี้ทำได้ดีแล้วครับว่าจบสกอร์จะจ่อยังไงครับในช่วงครึ่งแรกแล้วจ่ายพลาดครับอาครับธนาสิทธิ์ วนรอเพื่อนแล้วเปิดลูกนี้ไม่ผ่านเดอะบุ๊กเกอร์แล้วชาลีครับไปพลาดเลยครับอาครับโรซ่าหลุดเข้าเขตโทษแล้วชิปไม่ผ่านแล้วโอ้โหสุดท้ายบอลทะลักออกหลังไปครับ
โอ้โหจังหวะนี้ ตอนแรกเหมือนจะไม่ดีแล้วครับแต่ว่าครับมงพลาดมาเข้าทางโรซ่าแล้วจะจิ้มผ่านมือเดี๋ยวต้องดูจังหวะสุดท้ายโดนใครนะครับ
ยิงไปติดแล้วไปโดนชาลีคราฟครับโอ้โหดีครับไม่ทำเข้าประตูตัวเองไปครับ ผลอันตรายมาครับ ไหลออกมาด้านข้างซิโรด ซิโรดจี้แล้วครับข้างหน้ามีแฟริเออร์คนเดียวล็อกหลอกแล้วโดนเตะอีกแล้วโอ้โห วันนี้ก็เรียกฟาวได้เยอะเลยซิโรดจัดทอง รับใบเหลืองด้วยครับชุติพล
มีจักริดผายมือขอบอลอยู่ครับคาราบูเอไหลมาเอาละครับจักริดเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วโอ้โหข้ามหลอกสวยจังหวะนี้ไหลย้อนมาคาราบูเอหลบมาหนึ่งไม่ผ่านแล้วได้ยิงโอ้โหแต่ว่า หลุดกรอบออกไปครับธนาสิทธิ์เกือบ สองศูนย์ นะครับ
มาดูภาพช้าครับ จากกฤษลาภตระกูลครับเปิดเข้ามาโรซ่าข้ามหลอกชุติพลแตะมาให้คาราเว่ยิงวืดไปครับแล้วเป็นธนาเศรษฐ์ครับโอ้โห ซัดลูกนี้ไม่เข้ากรอบ จริงๆก็ พลาดไปตั้งแต่ช็อตของคาราบูเอเลยครับ แล้วซัดลูกนี้ เกมครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ พีทีประจวบเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเลยครับในเสื้อสีเขียวครับ ส่วน Nakhonratchasima ก็ในเสื้อสีส้ม สิโรจน์ ยังไม่โยนครับ แล้วเสียบอลอีกแล้วครับชาลีครับเกมนี้ดูจะมีปัญหาพอสมควร สีโรจน์พยายามมาดึงไว้แล้วเสียฟาวไปครับสีโรจน์รับใบเหลืองเลยครับ จ่ายต่อขึ้นมาธนาสิทธิ์ ก็จ่ายไม่ดีเหมือนกันครับ จะตามมาแย่งก็เสียแฮนด์บอลไปครับธนาสิทธิ์สิริพลา แล้วใบเหลืองมาอีกแล้วครับยังไงครับ โอ้ให้ใครครับ
น่าจะไปถ่วงเวลานะครับเมื่อสักครู่เนี่ยประสิทธิ์จันทุมครับโดนไป รับใบเหลืองไปหยกๆนะครับก็ จะไปโต้เถียงมากก็ไม่ได้
นี่ครับ ไม่สักทีครับตั้งไม่ตรงจุดสักทีแจกเหลืองเลยครับธนาเศรษฐ์สุจริตหวดขึ้นมาของประจวบก็โดนมงสกัดไว้ เอาเกี่ยวเล่นไม่ได้ก็พาเข้าทางสีโรดกระชากโอ้โห ซาลิโฟวิดวิ่งเข้ามาอัดลูกนี้หนักจริงๆครับแล้วใบเหลืองมาจนได้ครับไม่ยอมให้สีโรดผ่านเลยครับ คาราโบเอออกต่อมาเสียอีกแล้วครับ เป็นบอลของ Nakhonratchasima สหรัฐเปิดมาลูกนี้เอาเกี่ยวได้ครับเดลปิโน่แล้วตวัดยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้สวยจริงๆครับไทรอนเดลปิโน่ครับตีเสมอให้ Nakhonratchasima หนึ่งต่อหนึ่งครับ
โอ้โหลูกนี้นี่เหนือชั้นมากครับพอๆกับลูกแรกที่ประจวบยิงได้เลยครับ โอ้เกี่ยวลงมาแล้วยิงหักข้อเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับสหรัฐครับวางยาวมาเอาเกี่ยวลูกนี้เนี่ยโอ้โหแนวรับประจวบหลงเลยครับแล้วยิงเสียบมุมครับ คนที่หลงนี่เป็นสหรัฐปองสุวรรณครับแล้วตวัดยิงด้วยเท้าซ้ายเสียบเสาเข้าไปครับ ดูครับเกี่ยวได้แล้วยิงลูกนี้ฉัตรชัยก็ไปไม่ถึงครับ
โอ้จังหวะเกี่ยวเหมือนจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหบอลตกมานี่ซัดตูมเดียว
แล้วโคราชนี่ลุยต่อเลยครับไหลเข้ามาข้างในไม่แม่นเลยครับคาราเว่ตัดมาคาราเว่โดนเตะลูกนี้โอ้ใบเหลืองมาอีกแล้วครับสหรัฐกัญญาโรจน์ครับ สหรัฐปองสุวรรณ เปิดเข้ามาข้างในอาเก็บได้แล้วโรซ่าดีต่อให้กับจักริดอาครับทะลุขึ้นมาข้างในเพื่อนเติมมาแล้วครับ จักริดไหลคือหลังแล้วได้ยิงลูกนี้ติดเซฟพิสารไม่ได้ซ้ำครับชาลีครับเคลียร์ออกไป มีสับขาหลอกยังพาบอลมาได้ควบมาเองเลยครับคาราเว่หลบมาได้คนหนึ่ง มาถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วไหลมาลูกนี้จะให้กับโรซ่าโรซ่าถึงก่อน แล้วหาเพื่อนมาเชื่อมอยู่พิสารยังกลับตำแหน่งไม่ได้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองต่อหนึ่งพีทีประจวบจากรอสซิมี่คาราบูเอครับ
โอ้เอาครับโอ้โหแกใจเย็นมากเลยครับซาเมลโรซ่าแล้วก็แอสซิสต์มา ลูกนี้ก็ต้องบอกว่าวิ่งมาแปลง่ายๆเลยนะครับคาราบูเอทำกันได้ดีเลยนะครับเริ่มที่เขาเองนะครับคาราบูเอหลอกจะยิงแล้วไหลตามช่องมาสวยเลยนะครับพิสารออกมาพรวดแต่ก็ต้องปิดเสาแรกไว้ก่อนแล้วไม่ถอยลงมาครับพอไม่ถอยลงมาพื้นที่เปิดก็วิ่งมาจิ้มเข้าไปเลยครับ
แม่พิสารครับ ออกไปแล้ว ไม่ถึงบอลนะครับโรซ่าถึงก่อนแล้วกลับตำแหน่งไม่ทันครับก็ต้องชมโรซ่าด้วยครับตาไวจริงๆครับเห็นคาราเอว่างอยู่นิดเดียวครับ แล้วก็เป็นเซนบอลของคาราเอล้วนๆครับ จิ้มลูกนี้เข้าไป โอ้ตีเสมอได้แป๊บเดียวครับ โดนนำอีกแล้ว
นะครับแล้วดูเหมือนจะมีขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับชุติพลทองแท้โดน
ทำชิงกันสวยเลยครับประจวบโอ้โหแล้วตรงนี้ว่างครับสหรัฐปองสุวรรณ ไหลเข้ามาข้างในจักริดมาที่คาราเบ้คืนมาที่จักริดแต่งแล้วได้ยิงโอ้โหเน้นๆแต่ว่าข้ามคานครับจักริดลาภตระกูล จะทำชิงหลบมาได้โดนเตะลูกนี้ผู้ตัดสินต้องเป่าแล้วครับ
โอ้แล้วประสิทธิ์นี่ต้องระวังนะครับ <coughs> อ้าวมีใบเหลืองมาให้ใครครับ โอ้ให้จักริดครับเข้าพร้อมกันแต่ว่าจักริดเนี่ยไปฟาวนะครับ
อากินาโดเสียบอลไปอ่าครับเป็นบอลโต้ของประจวบและอากินาโดจะวิ่งไล่ที่ขากว่าที่ขวาอีกแล้วครับโอ้ อามานี่อากินาโดครับรับใบเหลืองไปครับ
โอ้ไม่ทันอ่ะพี่ชาติจริงๆนะครับ
ฟรีคิกจะเปิดโดยธนาเศรษฐ์ไม่ใช่ครับเปิดมาลูกนี้แล้วได้มงด้วยนะหลุดกรอบออกไปครับ โอ้ธนาเศรษฐ์เป็นตัวหลอกเลยครับ แล้ว
อภิชาติเดนหมานนะครับเป็นประสิทธิ์จันทุมครับวิ่งเข้ามาเปิดแล้วเดนหมานโอ้โหอภิชาติครับ ตัวเล็กแต่ได้มงเฉยเลยครับยืนตำแหน่งคนเดียวเลยครับโล่งๆ
ขยับหลอกสวยเลยครับลูกนี้พลิกมาได้ เปิดยัดขึ้นมา กระดกต่ออาครับจอแดนเมอร์เล่โล่งๆแล้วยิงไม่ผ่านชัดชัยครับโอ้โห super save เลยครับ
โอ้ดูจังหวะจ่ายมาสวยมากไม่ล้ำหน้านะครับวิ่งสอดลายมาแล้วแปรติดขาครับโอ้โหเมเร่
โอ้นี่โอกาสเปิดออกมาด้านข้าง คาราเบ้มงสกัดออกไป แล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหก็เป็นทีมเยือนนะครับ พีทีประจวบ เอฟ ซี ครับบุกมาเอาชนะ Nakhonratchasima ไป